น้องมาแล้ว
น้องอาบน้ำกันไหม
น้องอาบน้ำก่อนเหรอลูก
น้องอาบน้ำ
ว้ายน้องล้มแล้วหัวแตกปะ
ไม่หัวแตกเลยนะ
อ้าวโอ้เอาขนมมาด้วยเอาขนมให้พี่ด้วยนะ สวัสดีค่ะ
เช็ดก่อน
โอ้ขายของเหรอคะ
แม่แม่ข้างหลังดีนะ
ขายของ
ที่ข้างล่าง
อืม
พี่จ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อน
อืม จ่ายตังก่อน จ่ายตังก่อน ขอบคุณดาวสิบดวงค่ะ
ด้วยคะ
อาบน้ำไม่ได้
ไม่อาบน้ำโดยทิ้งเลย
มันหนาวมากเลยอะค่ะ หนาว
ไม่ต้องทิ้งเลยเพชร
เพชรโยนทิ้งเลยเพชร
มา
โอ้ยโยนทิ้งไม่ได้ อ่ะ โยนทิ้งไม่ได้นะ ลูก อะไรปัก คอเหรอ ฮะ โอ้โหแล้วทำไมตรงเนี้ย อ๋อ ไปค่ะ แบตหมดแล้วลูก แบตหมดแล้วแบตเราหมดละอู้มะนาวใหญ่มาก ระวังน้ำนะคะ ระวังน้ำแล้วลูก
มันถูกแล้ว
มันสุกแล้ว
มันถูกแล้วเหรอแม่
มันมันสุกแล้วแม่ มันทำไมถึงสุกแล้ว
แต่เพชรเสือ
ระวังหัวนะคะ ระวังหัวนะคะ
แล้ว ฮ่าฮู
ฮ่าฮู ฮ่าฮู ไหน ตรงนี้ตรงนี้เอาไม่เอาไม่เอาลูกเอาวางลงวางลงยายวางลงทิศ หนูจะไปสอย
เราไปถอยให้ด้วย
<laughs> ไปสอยได้ไง อืม มา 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 กลับมาลูกมา
ดู
ไป
มันเปรี้ยว
เดี๋ยวยายไปชาร์จแบตก่อนแบตหมดนะคะแบตหมดนะคะพี่น้องไปชาร์จแบตก่อน
เค ฉันกูชนะอย่าเพิ่งเราอยู่ตรงนี้
เพชรรออยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่พี่เดี๋ยว้
โอ ยรออยู่ตรงนี้ดีกว่าไปกับยายดีกว่า มา
เพชรมาดูเกม
อ๋อเพชรไปดูเกมมานะ เกมอะไรคะ เกมอะไรคะ
เกมนี้
อ่าอ่าอ่า
พัดลมด้วยนะ
จักเกมพร้อม เอาไหมเอาไหม
มาแม่เอามานี่แม่แม่
แตนแตนแตน สวัสดีนะคะชาร์จแบตก่อนนะคะสวัสดีค่ะ